โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลิปแรก 3 คู่จาก 2 รายการนะครับไปที่เวลา 5 ทุ่มก่อนครับฟุตบอลยูโรหญิงนัดที่ 2 ในกลุ่มดีเล่นที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับอังกฤษแชมป์เก่าจะเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับอังกฤษนัดแรกเนี่ยไปแพ้ฝรั่งเศสมา 1-2 นะครับ3แนวรุกเป็นตัวเล่นอังกฤษนะครับก็แพททานี่เมดอลิเซียรัสโตแล้วก็ลอเรนเฮมนะครับแนวรุกจากแมนซิตี้และอาร์เซนอลนะครับในขณะที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนัดแรกถล่มเวลมา 3-0 ครับก็มีวิตโตเรียเปโปวาจิลลอดจากอาร์เซนอลนะครับรวมไปถึงมีเดนจากแมนซิตี้ครับเจอผลล่าสุดก็คือเนชั่นลีกเมื่อ 2 ปีก่อนบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ก่อนเกมอังกฤษเป็นต่อเอาง่ายอังกฤษเกมนี้แพ้ไม่ได้นะครับถ้าแพ้นี่ตกรอบเลยสำหรับแชมป์เก่าพี่อยากดูแล้วเกรดบอลอังกฤษหญิงชุดนี้ยังดูดีกว่าครับแม่มีโอกาสจะเบียดได้เชียร์อังกฤษหญิงนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับมาที่เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเล่นเย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับลูโดโกเรตจากบัลแกเรียจะเปิดบ้านเจอกับดินาโมมินส์จากเบลารุสลูโดโกเรตอยู่ในช่วงรอลีกเปิดนะครับตัวหลักก็เปโตเตเรซี่กับไคโอวีดาว2นักเตะบราซิลแล้วก็มีควัดโวดูอานะครับกองหน้าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวชูโรงในขณะที่ดินาโมมินส์ล่าสุดอยู่อันดับ 4 ในลีกเบลารุสนะครับมีเยฟตี้มัตโลวิชดูซานบาคิตแล้วก็คาเรนวาคันยานนะครับเจอผลล่าสุดก็คือปีที่แล้วในรอบคัดเลือกเหมือนกันปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันนะครับลูโดโกเรตนี่เปิดบ้านชนะ 2-0 ก่อนเกมคืนนี้ลูโดโกเรตเป็นต่อพอสมควรนะครับแม่ดูแล้วชื่อชั้นตัวผู้เล่นเหนือกว่าเยอะนะครับมีควัดโดดูอาด้วยเล่นในบ้านก่อนด้วยวัดใจลูโดโกเรตน่าจะเปิดบ้านยิงขาดถึง 2 ลูกนะครับปิดท้ายเวลา 01:45 ครับไปดูเชลบอนจากไอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับลินฟิลด์แชมป์ลีกจากไอร์แลนด์เหนือครับเชลบอนเนี่ยก็อยู่อันดับ 5 ในลีกไอร์แลนด์ตอนนี้เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคอกมา 3-1 นะครับแฮร์รี่วูดโจนาธานลัมนี่แล้วก็อเดมิโนโอกูเบโกนะครับกองหน้าในขณะที่ลินฟิลด์ก็เล่นในคอมมูนิตี้ชิลด์ในลีกก่อนลีกจะเปิดเนี่ยไปแพ้จุดโทษดันแกนแนมนะครับตัวหลักก็เคียรันคอปเวิร์กคริสชิลคริสโตเฟอร์แม็กกีนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2006 ตอนนั้นเสมอ 0-0 ก่อนเกมเขามองเชลบอลเหลื่อมนิดๆแต่พี่เจตบอกเลยครับลินฟิลไม่ธรรมดาครับแม่แชมป์จากไอร์แลนด์เหนือนี่ดูแล้วมีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจลินฟิลจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่อังกฤษหญิงลูโดโกเรตและลินฟิลครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย